แอดมินอยู่ที่เมืองฮอยอันนะครับก็เมืองแห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกโดยยูเนสโกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเมืองที่นี่มีวัฒนธรรมผสมระหว่างเวียดนามญี่ปุ่นจีนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยววันหนึ่งหลายหมื่นคนเลยเราพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยตามแอดมินมา นี่ครับลักษณะห้างร้านก็จะมีการตกแต่ง แบบโบราณนี่แบบจีนครับ ก็พวกเราสามารถเข้าไปดูได้นะ นี่บรรยากาศสุดยอดมาก พิซซ่าเวียดนามนี่อร่อยมากๆ
Hi, spring roll.
อันนี้
Banana pancake.
บานาน่า แพนเค้ก
Hi, spring roll, you try.
นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ผนัง อาคารก็ ถ่ายรูปได้สวยงามมากนี่ นี่ครับ ผมว่าปากน้ำเก่าของเราก็สามารถทำได้นะครับ นี่ทุกซอกทุกซอยก็ถ่ายรูปออกมาสวยงาม ผลิตภัณฑ์กาแฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามนี่ได้รับการออกแบบมา แบบโบราณ เรายูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์มากันเยอะมากครับ การผสมผสาน ศิลปะและสถาปัตยกรรม ทั้งท้องถิ่นและต่างชาตินี่ครับ ก็ ผสมกันไปมาก็ ออกมานี้สุดยอดมาก นี่ทางทีมหอการค้าจังหวัดชุมพร พาคณะมาดูงาน มาประมาณยี่สิบกว่าชีวิต โอ้โห ต่างชาติเยอะมาก สะพานฮอยอันครับใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่แหละครับ นี่ครับสะพานฮอยอัน เขามีจักรยานให้เช่าด้วย บางคนก็สามารถนั่งเรือเที่ยวได้นะครับ จักรยานที่เห็นอยู่ก็สามารถเช่าได้ นักท่องเที่ยวกว่าวันละหลายหมื่นคน สีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จะเป็นเปลือกหอยบดแล้วก็มาเป็นสีทาต้นไม้กันปลวกมอดแมลงรบกวนต้นไม้ครับ ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องโคมไฟครับผสมผสานระหว่าง ญี่ปุ่นเวียดนามจีนอินเดีย รถซิกาโดนี่สามารถ นั่งชมรอบเมืองได้เลยครับ ค่าบริการก็ไม่แพง นั่งแบบสวยๆ คู่กับโคมไฟสวยๆสวยงามมาก ร้านโคมไฟ รอบที่แล้วที่แอดมินจัด โคมไฟนานาชาตินี่แอดก็มาหิ้วจากร้านนี้แล้วครับ ของสวยเพียบเลย มีการวาดลวดลาย ศิลปะเวียดนามลงในโคมไฟด้วย ร้านนี้ก็แต่งสวยครับ เขาทำสีโทน ขาวโอ้สวยงามมากจัดร้านได้สวยงาม นี่ก็เป็นสะพานญี่ปุ่น มีเรื่องเล่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของจีน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของญี่ปุ่นโน้นจะมีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งนี่มีเรื่องเล่านะครับน้องหมาเดี๋ยวเราให้ไกด์เล่าให้ฟังแล้วก็เขาก็ ปิดปรับปรุงนะครับนี่ กำลังทำการปรับปรุงอยู่ ของชำร่วยกิฟต์ช็อปมากมายเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่คือรายได้ของชุมชนครับ บ้านหลังนี้มีเรื่องเล่าครับ นี่ การทำบ้านหลังนี้ไม่มีตะปูสักตัว ขึ้นไปดูกัน เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ทำให้ ที่นี่ได้รับเป็นเมืองแห่งมรดก โลก นะครับเพราะว่าเป็นบ้านที่เก่าแก่ ไม่มีการใช้ตะปู นะครับ ภาพวาดสวยงามเยอะแยะเลย สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นจำนวนมากครับ สิบห้านาฬิกา บรรยากาศร่มรื่นครับ โคมไฟสวยๆ หลังนี้น่าจะมีศิลปะของชาวอินเดียหรือชาวดัตช์ ผสมผสานกับเวียดนาม ชุมชนก็จะมีรายได้ครับ เวียดนามไม่ค่อยใช้รถยนต์ครับ เขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ให้คุ้มแบบนี้แหละครับ ชุดเวียดนามสวยๆ สวยงามมากเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ
Pardon? Uh, what is the name of the river?
เครื่องหนังสวยๆ สวยงามมาก คลาสสิกมากเลย โคมไฟสวยๆครับ แอบดูวิธีการทำโคมไฟครับ ว่าเขาทำกันยังไง นี่ครับ โครง แล้วก็ เขาก็ทากาวแล้วก็เอาผ้าติดเลย น่าจะเป็นกาวที่แห้งไวนะครับ ทำกันแบบนี้เลยให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน ลำนี้เป็นเรือสำเภาจำลองของญี่ปุ่นครับ เมื่อสมัยโบราณ นี่ญี่ปุ่นเดินทางด้วยเรือสำเภา เดินไปเดินมาแอดมินคิดว่าอยู่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าเจอแต่คนไทย แม่ค้าก็จะเป็นคนไทยด้วย
เมียพี่ที่เอ่อมามาแล้วมาแล้ว
สิ่งที่ได้จากการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้คาดว่า ทางชุมชนปากน้ำ ปากน้ำเก่าชุมพรนะครับ น่าจะ เอ่อไปปรับปรุงแล้วก็ทำแบบนี้ได้ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นจำนวนมากด้วย นะครับ ที่นี่ มีนักท่องเที่ยวมาวันหนึ่งหลายหมื่นเลย เยอะมากครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย